ครับวันนี้
เอาเลยนะครับได้ยังครับ
JO1 กำลัง สอนระบบต่างๆอยู่
VIP VVIP แมน VVIP แอดมินกันแอดมินคุณนายบ้านนะ
เออ
โอ้ยค่ะติดตามเราเด้อจ้า
ได้เบอร์ทุกคนแล้วครับ
เดี๋ยวคนหนึ่ง
ติดตามหมดแล้ว
ครับ
ติดตามมันละ พี่น้องเกี่ยวว่า
โหลดไว้โหลดครับแอปแคนว่ามันมีได้หลายอย่างครับ บางมันก็มาเขียนบางก็ใส่อย่าง ตัดต่อวิดีโอ มีครับ มีไหน มีภาพของเรื่อง ครับงานเอกสารโลโก้
ตอนนี้กำลังเรียนรู้โหลดแอปตัดต่อนะครับโหลดแอปตัดต่อคลิป แอปตัดต่อคลิป
เอาเข้าได้ยังครับ
ไปตรงโซเชียลครับ
เข้าตรงโซเชียล
มีเดีย
โซเชียลมีเดีย แล้วก็เลื่อน ตรงนี้นะครับตรง เป็นที่นิยมแล้วก็ปัดมาตรงคำว่าภาพทำเน็ต YouTube ครับ
ทำเพจ YouTube
เอาใหม่เอาใหม่
ภาพทำเน็ต YouTube เลื่อนครับ
ทีแรกเข้าโซเชียลครับไปดู
นี่ครับทำเน็ต YouTube
โซเชียลครับเข้าแรก แล้วเลื่อนสไลด์ไปทางขวามือมันจะมีคำว่า ทำเร็วนะครับ
มันคนละโปรแกรม
โปรแกรมเดียวกัน
แต่มันบอกขึ้นรูปสิ
เอาใครมีปัญหาใครมีปัญหาครับ
ใครทำไม่ได้ยกมือขึ้น
พอเข้าไปทำเน็ต YouTube แล้วมันจะมี ตัวอย่างที่เราสามารถใช้ได้ หลายแบบอยู่ครับเราสามารถแก้ไขตามที่เขาให้เราทำได้ เราสามารถใช้ได้ตรงไหนที่ไม่มีภาพมงกุฎนะครับเราใช้ฟรีได้
อันที่ไม่มีรูปมงกุฎคำว่าโปรใช้ได้เลย
เสร็จแล้วเข้าไปลงเครื่องหมายบวกครับ
เครื่องหมายบวก เลื่อนขึ้นไปสุด
บอกไซอัน
เอาเลื่อนให้เราเอียกับน้อง ให้เลื่อนไปที่เครื่องหมายบวกไหมครับ เครื่องหมายบวกมันจะขึ้นหน้าเปล่า
หมายบวกแล้วมันจะขึ้นหน้าเปล่าให้ครับ
เจอไหมครับเครื่องหมายบวก
หน้าเปล่าแบบนี้แล้วก็ back กลับอีกทีนึงครับ
back กลับ back กลับ back กลับ
ฮัลโหล
นี่คือหน้านี้ครับ
ฮัลโหล
ถ้าเราถ่ายรูปไว้แล้วเราก็ไปตรง ไปเป็น
เอาแล้วแต่อีเห็นสมควรแล้วแต่อีเห็นสมควร
เมื่อรูปที่เราคอนเทนต์
อันให้อันพ่อยี่ดินไปเบิ่งก็ได้เพราะว่าพี่อยู่ต่างจังหวัด
นะครับ อัปโหลดรูป อัปโหลดเราก็ไปอัปโหลดรูปมาเลือกรูปนะครับ
เด้ไปอยู่ในอยู่ต่างจังหวัด กำลังเรียนหนังสือ
อัปโหลดรูปก็จะเข้ามาอย่างนี้ครับ
โอเค
แล้วเราก็ คลิกตรงรูปแล้วก็ขยายรูปครับ
ขยาย
ขยายให้เต็มเฟรมเลยนะครับ นี่ขยายอย่างนี้
แล้วมดทางนี้หน่อย
หมดทันมาครับเข้าเมมได้ไหม
เอาเพื่อนพูดกลางๆนั่นแล้วกูพอดกันแล้ว
ได้หรือยังมาหรือยัง รูปของโตมีรูปยางเหรอบอก รูปที่ดีเดี๋ยวคู่ ถ่ายจากของได้เราถ่ายกลับมา
อันนี้ แล้วนี่ได้รูปนี้อัปโหลดรูป ครับ เลือกรูปตรงนี้รถท้ายไว้ครับ
เรื่องที่เราเอามาทำ
แล้วก็อัปโหลดตรงนี้ครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูป
ต้องเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนรูปที่จะเข้ามานี่
เป็น รูปแนวไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราจะใส่ครับ
แล้วแต่เราจะใส่
แต่ภาพที่เราทำออกมามันจะเป็นภาพแนวนอนครับ แล้วก็เลือกรูป
ออกไปแล้ว ออกไปแล้วเขาวางไหนอีกล่ะ
ช่วงนี้กำลังเป็นการสอนในการ ทำปกนะครับทำปก การตัดต่อภาพ
เอาใครไม่ทันใครไม่ทัน
แล้วก็ เดี๋ยวที่ไปใส่ข้อความหรือเราจะขยาย
เอาไหนก็เอาไปก่อน จะเลือกไหนมันสิบท่านมู
ต่อไปได้รูปแล้ว
เอารูปลงไปรีบตัดสินใจเร็ว
เรา
อย่าเลือกรูปอย่าเลือกรูปให้ทำให้เป็นก่อน เลือกรูปไหนก็ได้เอาขึ้นไปเลย
เดี๋ยวรูปแนวตั้งเราก็ ไม่แล้วมันแล้วแต่เราไงถ้าเราถ่ายรูปนอนเราก็ใช้ได้เลย อันนี้เราต้องตัด
ข้อแนะนำนะครับข้อแนะนำรูปที่เรามาควรเป็นแนว16:9 นะครับ
รูป ใช่รูปที่เราจะทำเป็นพื้นหลังเราต้อง 16:9ครับ
ต้องเป็น
รูปที่เราจะทำเป็น
มันบ่มามันบ่มามันเดียว
ตอนนี้ก็คือ
นี่นะมันมาแล้ว
ถ่ายถ้าไม่มีถ่ายนี่ก็ได้ ถ่ายเอารูป
ใช่เอาเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออถ้าไม่มีเนี่ยนะเลือกมากแล้วไม่ทันเพื่อน
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเขาจะ
ช้าบางเครื่องมันก็ช้าบางเครื่องมันก็เร็วขยายเต็มจอเลยครับ
ขยายให้เอามือตีออกมาเต็ม
จิ้มตรงรูปแล้วจิ้มตรงขาว
เยี่ยมตรงรูป ให้เต็มจอ
ต่อไปใส่ข้อความนะครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ